เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องเพลย์บอยหวงเมีย แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา พิงกี้ มานี่เดี๋ยวนี้ หนุ่มเพลย์บอยนามว่าบอย กระชากข้อมือของพิงกี้ หญิงสาวในชุดนักศึกษาตาโตผมยาว เธอเป็นดาวมหาลัย ผลการเรียนของเธอก็ยอดเยี่ยม เพียงแต่ว่าตอนนี้พี่บอยแฟนหนุ่มของเธอ กลับไม่พอใจ มีอะไรกันคะพี่บอย พิงกี้ทำอะไรผิด หญิงสาวถามเขาอย่างไม่เข้าใจ ดวงตากลมโตจ้องเขาเพื่อหาคำตอบ เมื่อกี้ที่เธอเดินกับไอ้หมอนั่นมันหมายความว่าไง มันหลอกกระชากใจเธอหรือไง คำพูดกระแนะกระแหนนั้นทำให้เธอถึงกับถอนใจ โธ่ เขาเป็นแฟนของเพื่อนพิงกี้เองค่ะ เขาชื่อว่าพี่เทน พี่เทนน่ะเขาก็เป็นคนดีนะ แต่เขาไม่นอกใจแฟนของเขา พี่ไม่เชื่อหรอก หญิงสาวกอดอก หลังจากกระชากข้อมือจากมือของเขาได้สำเร็จ กรุณาอย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานสิคะพี่บอย ชายหนุ่มชักเริ่มไม่พอใจ เธอกล่าวหาพี่เหรอ ไม่ได้กล่าวหา แต่พี่กำลังเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน หญิงสาวพูดอย่างมีเหตุผล มีเหตุผลบ้างสิคะพี่บอย พิงกี้ก็ต้องมีเพื่อน ถ้าไม่อยากให้มี พี่บอย ก็ขังพิงกี้เอาไว้เลย คำพูดของเธอทำให้เขาถึงกับต้องเม้มปากแน่น เขาจะทำแบบนั้นกับเธอไม่ได้อยู่แล้ว หญิงสาวยังต้องเรียนแล้วใกล้จะจบแล้วด้วย เขาเองก็ส่งเสียมานาน แม้ว่าเธอจะไม่ยอมนอนกับเขาก็ตามที เธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เขารอเวลาให้เหมาะสม เห็นทีคราวนี้เขาจะรอไม่ได้ซะแล้ว เพราะยังไงเธอก็ต้องเป็นของเขา ทั้งสวย ทั้งน่ากินขนาดนี้ ถ้าขืนอยู่ดีๆมีผู้ชายอื่นมาคว้าเอาตัวเธอไปแล้วจะทำยังไง พิงกี้ เสียงเรียกทำให้เธอหันกลับไปรวมทั้งบอยด้วย เพลย์บอยหนุ่มเห็นสาวสวยเซ็กซี่ในชุดนักศึกษา เจ้าหล่อนมีนมอวบอิ่ม ชนิดที่ว่าแทบจะล้นออกมา เสื้อนักศึกษานั้นแทบปริ มีอะไรจ๊ะ เอม เอมิกา โบกมือให้เพื่อน ส่งสายตาให้พี่บอยของเธอ ฉันแค่จะมาถามเธอเรื่องงานรายงานนิดหน่อยนะ เธอพอจะมีเวลาว่างคุยกับฉันบ้างไหม เธอรู้ถึงจุดประสงค์การมาของเพื่อนคนนี้แต่เธอไม่อยากใส่ใจ มีอะไรให้ฉันช่วยล่ะ ก็อันนี้ไง หญิงสาวเดินตามไปที่โต๊ะ และเมื่อเอมิกาเปิดภาพให้เธอเห็น เธอก็เห็นรายงานนั้น แต่แทนที่อีกฝ่ายที่มาถามจะมองทางรายงาน กลับมองไปที่พี่บอยของเธอ เอาล่ะ เธอต้องการจะมาหาพี่บอยของฉัน หรือเธอต้องการจะมาหารายงาน เอมิกาทำหน้าไม่ถูก เออ แหม ก็ฉันอดมองแฟนเธอไม่ได้นี่ พี่บอยเขาหล่อออก หล่อก็เอาไปควงเล่นเองสิ เธองอนสะบัดหน้าให้ทั้งเพื่อนทั้งพี่บอยจอมหึงจอมหวง เธอเดินหนีไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะเดินตามมาหรือไม่ เมื่อมาถึงรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเขา เขาก็เดินมาทันพอดี ทันได้เปิดประตูให้เธอขึ้น ชายหนุ่มพยายามใจเย็นและยิ้มนิดๆ อย่าว่าแต่เขาเลยที่หึงหวงเธอ แม้แต่ตัวเธอเองก็หึงหวงเขาด้วยเช่นกัน จะว่าใครได้ แม้เพิ่งรู้นะนี่ คนดีของพี่ก็ช่างหึงช่างหวงเหมือนกัน น้อยหน่อย พิงกี้แค่ไม่พอใจเอมิกา หล่อนมีเสี่ยเลี้ยงต้องหลายคน ทำไมยังจะต้องมายุ่งวุ่นวาย หญิงสาวเงียบเพียงเท่านั้น เธอโกรธ และเธอก็หวงจริงอย่างที่ว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่มีสิทธิ์อะไรมามองแฟนหนุ่มของเธอ และเขาก็ด้วย เขาไม่มีสิทธิ์อะไรมาหวงกับสิ่งที่เธอไม่ต้องการที่จะทำ พิงกี้ไม่เคยนอกใจพี่บอย พี่บอยต่างหาก ชอบส่งสายตาให้ผู้หญิงคนอื่น เลิกได้ไหมคะ ไอ้นิสัยเพลย์บอยของพี่น่ะ ชายหนุ่มหัวเราะ <laughs> ในลำคอ โถเอ้ย ว่าแต่พี่ เขาเอื้อมมือมาลูบผมของเธออย่างเอ็นดู โอเค พี่ไม่หวงมันก็ได้ แต่อย่าให้เจออีกเป็นครั้งที่สอง โอเคไหม ไม่โอเค เธอบอกอย่างนั้น เขาเป็นเพื่อน ที่ต้องทำงานร่วมกัน แล้วถ้าไม่เจอเขาอีก จะทำยังไง อีกอย่างเขาก็รักแฟนของเขามาก ถึงขั้นมาปรึกษาด้วยว่าอยากจะซื้อของขวัญอะไรให้แฟนตัวเองดี แล้วทำไมพี่ต้องมาหึงหวงโดยไร้เหตุผล สิ่งที่เธอว่าให้ทำให้เขายิ้มอย่างพอใจ แหม ก็แฟนพี่สวย พี่หึงไม่ได้หรือไงล่ะจ๊ะ วันนี้พี่อยากกินต้มจืด เต้าหู้ แล้วก็หมูสับที่มันมีกลิ่นสามเกลอน่ะ พี่ชอบนะ ทำให้พี่กินหน่อยได้ไหมจ๊ะที่ห้อง เธอหันไปมองค้อนเขา แล้วทำไมต้องทำที่ห้องของพี่คะ ทำห้องของพิงกี้ไม่ได้หรือไง ไม่ได้หรอก พี่ไม่อยากแบ่งของกินให้กับใคร ห้องของพิงกี้มีคนอยู่เยอะ เธองอนเขา ค้อนเขานิดๆ ขืนไป เธอได้โดนจับกินแน่ๆ แทนที่จะได้กินเต้าหู้หมูสับอร่อยๆ เขาต้องหันมากินเธอแทน ไม่เอาหรอกค่ะ น่านะ ห้องของพี่ก็มีของครบ ไม่เห็นต้องใส่ใจอะไรเลย บอกว่าไม่ก็ไม่ หญิงสาวงอน โธ่ ไปห้องของพิงกี้ก็ได้ พี่อยากกินจริงๆนะ งั้นแวะซื้อค่ะ เธอบอกง่ายๆ และข้าวของพวกนั้นก็มีในร้านสะดวกซื้อ เพราะแถวนี้ก็มีแค่ร้านสะดวกซื้อเท่านั้น เธอได้ของไปหลายอย่าง ได้ทำอาหารให้เขากิน วันนั้นเพื่อนๆของเธอยังไม่กลับมา ชายหนุ่มเข้าไปออดอ้อนออซออยู่ในครัวด้วยกัน จัดเตรียมโน่นนี่ให้ แต่มือยังไวเป็นปลาหมึก คอยกอดเธอ คอยลูบไล้เธอ นี่ พี่บอย ถ้าพี่บอยไม่หยุดนะ หนูจะไม่ทำแล้ว พิงกี้บอกง่ายๆ จริงๆแล้วพิงกี้เรียกตัวเองว่าหนูก็ดีเหมือนกันนะ มันน่ารักดีนะ พี่ชอบ อ๋อ มีผู้หญิงกี่คนล่ะคะ ที่ชอบพูดว่าหนูกับพี่บอย หนูน่ารักไหมคะพี่บอยคะ บทรักบนเตียงของหนูถึงใจพี่บอยไหมคะ เธอแกล้งทำเป็นแหย่เขา กระแนะกระแหนเขากะให้เขาโกรธ แต่เรื่องจริงเขากลับหัวเราะในความน่ารักน่าเอ็นดูของเธอ มันไม่ได้น่ารำคาญเลยในสายตาเขา น่ารักจริงเชียว พี่ชอบ พี่ชอบแบบนี้ ว่าแต่เมื่อไหร่นะ น้องพิงกี้ของพี่จะยอมให้พี่ เอ่อ วาดลวดลายบนเตียง รับรองได้ พิงกี้ จะไม่อยากขาดพี่เลยสักนาทีเดียว หญิงสาวแก้มแดงร้อนผากเผา คนบ้านี่ช่างพูดทำให้เธอ อายซะได้ขนาดนี้ หุบปากไปเลยค่ะ เงียบไปเลยนะ ไม่ต้องมาพูดสองแง่สองง่ามแบบนี้ พิงกี้ไม่ชอบ อะไรอะไรก็ไม่ชอบ ไหนลองดูสิว่าจะชอบหรือเปล่า มือใหญ่รวบเอวบอบบางเอาไว้ใกล้อก และเขาก็เริ่มขยับใบหน้าเข้ามาจนชิด หญิงสาวไม่ทันตั้งตัวเพราะไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ จึงไม่ทันได้ร้องประท้วงหรือใดๆทั้งสิ้น ปากเล็กๆของเธอถูกเขาประกบจูบ มันนุ่มนวลอ่อนหวาน หญิงสาวพยายามดิ้นรนไม่ยอมตกอยู่ในอานัตพิศวาส แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถรอดไปจากเงื้อมมือของซาตาน ซาตานร้ายที่จ้องจะจับกินเธอ แม้เพียงรสชาติหวานๆจากริมฝีปากนุ่มๆ เขาก็ต้องการ พิงกี้อ่อนระทดระทวยเพราะไม่เคยถูกจูบอย่างดูดดื่มขนาดนี้ ทุกครั้งมันเป็นแค่จูบบางเบา แต่วันนี้พี่บอยของเธอจูบแบบกระชากจิต ผู้ชายคนนี้ร้อนแรงดังไฟ เขากำลังจะเผาผลาญเธอ หญิงสาวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าร่างของเธอถูกยกขึ้น และวางบนสตู มันทำให้เขาได้ทำอะไรได้ง่ายขึ้น เรียวขาของเธอ แยกออกเมื่อเขาพยายามแทรกอยู่ตรงกลาง เธอรับรู้ได้ถึงความต้องการของเขา และรับรู้ได้ว่ามีเสียงกุกกักอยู่ข้างนอก พี่บอย หยุดเดี๋ยวนี้นะ มีคนมา เขากลับไม่ใส่ใจ เฮ้อ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ไม่น่ารีบมาเลย บอกแล้วไปทำที่ห้องพี่ก็ไม่ไป หญิงสาวค้อนเขาขวับผลักเขาออก และรีบโดดออกจากสตู คนบ้า คนผีทะเล ทะลึ่ง เขาหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ ตบสะโพกเธอเบาๆ ไป ไปทำอาหารต่อให้พี่ ไม่อย่างนั้นพี่จะพาเธอกลับไปที่ห้องของพี่ และกินเธอซะแทน หญิงสาวงอนเชิดใส่เขา คนบ้ากาม เขายอมรับอย่างโดยดี ไม่ปฏิเสธจ้ะที่รัก คนบ้า คนผีทะเล เธอนึกแต่แช่งชักหักกระดูก เพื่อนของเธอมาถึงแล้ว และเห็นความแตกต่าง ระหว่างทั้งสอง มันมีอะไรผิดปกติ เออ หนูมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าคะ เปล่านี่ เธอรีบบอกในทันที แต่บอยกลับหันไปบอกว่า ขัดเต็มประตูเลยล่ะ เธอเป็นก้างชิ้นโตและนี่ เขายื่นแบงค์พันมาให้ ให้เงินไปเที่ยว พี่จะได้อยู่กับแฟนของพี่ตามลำพัง อีกฝ่ายรีบรับมาใบหน้าแป้นแลน โอเค ได้เลยค่ะคุณพี่สุดที่รัก เหยียบแป้ง เธอตะโกนหาเพื่อน เธอดุเพื่อนอย่างไม่พอใจ แต่อีกฝ่ายกลับทำหน้าทะเล้น ดีใจด้วยนะ จะได้มีสามีเป็นตัวเป็นตน ตกลงใจกับพี่เขาได้แล้ว เห็นไหมล่ะ พี่เขาน่ะรักตัวออก อีกฝ่ายหยิบแบงค์พันจูบ ดังปอด เสร็จแล้วก็รีบโบกเงินและออกหนีเที่ยว เธอได้แต่งอนเพื่อนและงอนแฟนหนุ่ม ทำไมพี่ทำแบบนี้คะ ก็อยากอยู่กับแฟนตามลำพัง ทำไม่ได้หรือไง ชายหนุ่มมีเงินเยอะแจกเงินเป็นว่าเล่น เขาเคยบอกเธอว่าเขาเป็นนักธุรกิจ เขามีงานอยู่หลายที่และชอบเล่นหุ้น เขาทำงานไปเรื่อยๆ เป็นหนุ่มเพลย์บอยที่มีสาวๆจับจองมากมายแต่สำหรับเธอ เขาก็เป็นหนุ่มคนหนึ่งที่เธอหวงเขา เพราะสาวๆที่ชอบเข้ามาแล้วคิดว่าจะจับเขาได้ เร็วๆสิจ๊ะ รีบทำอาหาร ก็เดือดอยู่นี่ไง น้ำซุปเดือด หรือแฟนของพี่เดือดกันแน่ เขาแกล้งกระเซาเย้าแหย่ พอเธอโมโห เขาก็จับรวบหัวรวบหาง เตรียมพร้อมจะกินกลางตลอดตัว หญิงสาวระทดระทวยเพราะจูบคราวนี้ มันแนบแน่นและดูดดื่ม เขากำลังสูบวิญญาณของเธอ หญิงสาวในชุดนักศึกษา ถูกอุ้มในท่านั้นไปวางลงบนเตียง เขาดูให้แน่ใจว่าเตาแก๊สปิดแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ขอกินแฟนสาวก่อนจะกินข้าวก็แล้วกัน เขารู้หรอกว่าเธอเป็นสาวบริสุทธิ์ขนาดไหน เธอไม่เคยนอนกับชายใด และเขาจะเป็นคนแรกของเธอ เมื่อปีก่อนเขาลงทุนไปขอกับแม่ของเธอ แต่ท่านขอร้องให้เขาอย่าชิงสุกก่อนหาม เพราะอยากให้ลูกเรียนจบ ส่วนตัวของเธอก็รักการเรียนมาก จึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา กลายเป็นตัวของเขาเองที่ต้องคอยมาดูแลเธอ เพราะกลัวว่าจะเสียของที่รักไป เขารักเธอหลงไหลเธอ หวงแหนเธอดูแลอย่างดีอย่างกับไข่ในหิน แต่ดูเธอไม่ค่อยจะสนใจเขา แต่วันนี้มันทำให้เขารู้แล้วว่าความจริงแล้วเธอก็หวงเขามากเช่นกัน ผู้หญิงที่ชื่อเอมิกานั่นก็น่ากินเหมือนกันนะ แต่มันน่ากินแบบว่าแค่ครั้งเดียวพอน่ะ ไม่เหมือนกับแฟนเขาคนนี้ แฟนเขาคนนี้น่ากินไปทั้งตัวและตลอดไป พี่รักแฟนของพี่มันผิดตรงไหน เขาพูดไปขณะเล่นเกมรักไป หญิงสาวครวญครางพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะกำลังร้อนรุ่มอยู่กับบทเกมรัก เธอครวญครางอย่างไม่รู้จบสิ้น เห็นไหมจ๊ะ พี่บอกแล้วว่า พิงกี้จะต้องพอใจ ในสิ่งที่พี่จะมอบให้ เธอทุบเขา เร็วๆก็สิตะทึ่ม ฉัน ฉันจะแย่อยู่แล้ว คำพูดนั้นทำให้เขาพอใจเป็นอย่างมาก ยังจ้ะ ยังที่รัก ยัง เราต้องรอกันอีกนิด แค่นี้เธอก็จะแย่อยู่แล้ว เขายังทำให้เธอต้องรออีกงั้นเหรอ เร็วๆ เร็วๆสิคะ พูดจาให้เพราะๆจ้ะที่รัก พี่บอยคะ พี่บอย เร็วๆหน่อยสิคะ หญิงสาวร้องร่ำคร่ำครวญจนในที่สุด เขาก็จัดการตามคำขอรีบพาเธอไปส่งยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน ใช้เวลาไปหลายชั่วโมง ต้มจืดนั้น จืดแล้วชืดแล้วชืดอีก กว่าจะได้ออกมาอุ่นให้ร้อนก็พอดี เย็บแป้งร่ำกลับมาพอดี ทันได้กินต้มจืดที่ออกจะจืดชืด เพราะทั้งสองหวานกันอยู่แล้ว มีรสชาติที่ลงตัว นี่ ฉันว่านะ แกไปอยู่กับพี่เขาเลยไป ไม่ต้องมาอยู่นี่หรอก ฉันก็เป็นก้างแก เย็บแป้งด้ามพูดง่ายๆ หญิงสาวได้แต่อายจนแก้มแดง แต่ละคนมีแต่คนพูดตรงๆทั้งนั้น พี่ก็ว่าดีนะ บอยรีบออกปาก เธอควรจะไปอยู่กับพี่นะพิงกี้ อ๋อ ต้องเรียกที่รักสิถึงจะถูก หญิงสาวงอนเขา ค้อนประหลักประเหลือก หน้ายังแดงก่ำ บ่งบอกถึงความอาย หญิงสาวเพิ่งจะเคยเสียตัวเป็นครั้งแรก แถมครั้งแรกของเธอก็ดันมีคนรับรู้ แล้วมันจะต่างอะไร ตอนคืนเข้าหอ ทุกคนเขาก็รู้ว่า เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเขาจะมีอะไรกัน แล้วทำไมจะต้องอายด้วยเล่า ไอ้ที่เขาพูดมันก็มีเหตุผล แต่ขออายหน่อยได้ไหม ใครจะไปหน้าด้านเหมือนพี่บอยล่ะ จ้ะ จ้ะ พี่ยอมรับทุกอย่างแหละ ไม่ว่าน้องพิงกี้จะว่ายังไง สรุปแล้ว เธอก็ทนรบเร้าไม่ไหว หญิงสาว ติดแฟน ขอไปอยู่กับเขา เขาต้อนรับเธอเป็นอย่างดี ไม่นานหลังจากเรียนจบเขาก็ทำตามอย่างที่ขอ ที่เคยขอกับแม่ของเธอไว้ คือการจะพาเธอไปอยู่ด้วยกัน และแต่งงานกัน จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เรื่องมันจะไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าวันที่เธอไปลองชุดแต่งงาน ที่สตูเวดดิ้งแห่งหนึ่ง ผู้หญิงที่อยู่ที่นั่นซึ่งเป็นเจ้าของ ยิ้มให้บอย อย่างมีนัยยะเป็นพิเศษ หญิงสาวมองแฟนตัวเองที มองผู้หญิงคนนี้ทีอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก ผู้หญิงคนนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งสวย และส่งสายตา ส่วนตัวเขาก็ไม่ปฏิเสธว่าเคยรู้จักกับเธอมาก่อน เอาล่ะ สารภาพมาเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกับพี่มาก่อนคะ เคยเป็นคู่นอน ฮะ หญิงสาวแทบกรี๊ด เปลี่ยนร้าน เขาถึงกับเหวอ ไม่ได้จะมาเปลี่ยนตอนนี้ได้ยังไง พิงกี้ไม่ชอบ นั่นคือคำประกาศสิทธิ์ของเธอ จะว่าแต่เขาหึงเขาหวงเลย ฉันก็หวงเหมือนกัน เธอประกาศ ไม่เอาน่า เรามองข้ามเรื่องนั้นไปได้ไหม อีกอย่างหนึ่งน่ะ มันไม่มีร้านไหนที่สวย ตัดชุดเจ้าสาวได้สวยเท่าร้านนี้อีกแล้ว และอีกอย่างพี่กับเขาก็แค่หาความสุข ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้น เข้าใจพี่บ้างสิจ๊ะ จะให้เธอเข้าใจอะไร หญิงสาวโกรธจนหัวฟาดหัวเหวี่ยง ยังไงก็เปลี่ยนค่ะ ชายหนุ่มจำเป็นต้องทำตามที่เธอขอก็ได้ก็ได้ อย่างอนไปเลยนะจ๊ะคนดี เขายอมตามใจทุกอย่างชนิดที่ว่าเพลย์บอยอย่างเขาไม่เคยตามใจใคร เอาล่ะ เพื่องานแต่งงานที่ดีที่สุด งั้นเดี๋ยวพี่จะถามเพื่อนว่าร้านไหนที่สวยๆก็แล้วกัน แต่ทุกคนก็ลงความเห็นว่าร้านนี้สวยแต่สำหรับเธอ ยังไงก็แล้วแต่ ไม่ขอร้านนี้ เพื่อนสาวของบอยที่เป็นเพื่อนจริงๆ จึงเอ่ยกระแนะกระแหนขึ้นมา โถน้องพิงกี้จ๋า พี่ไม่อยากอย่างนั้นอย่างนี้หรอกนะ ไอ้หมอเนี่ยมันก็มีเมียไปทั่วนั่นแหละ ตัวหนูอ่ะต้องทำใจ อยากจะรักเพลย์บอยก็ต้องทำใจตอนนี้เขาเลือกหนูแล้วนะจ๊ะ หนูจะไปมัวหึงหวงเขาไม่ได้ ขนาดเขายังหึงหวงหนูเลย พิงกี้ฟังในสิ่งที่พี่สาวคนนี้พูด เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่บอยต้องไม่ไปจีจากกับเขา ต้องไม่แอบส่งสายตากัน โอเคไหมคะ จ้ะจ้ะ พี่สัญญาพี่สาบานเลย ชายหนุ่มชูสามนิ้ว โอเคไหมจ๊ะ หญิงสาวยอมโอเคง่ายๆ แต่ก็รู้หรอกว่ามันก็ต้องคอยระแวง ในเมื่อเขาไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรทำให้เธอสงสัย เรื่องมันก็ควรจะจบลงด้วยดี ในที่สุดการแต่งงานก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีผู้หญิงคนไหนมาเปิดใจว่าเขาเป็นสามีของเธอหรือเป็นคู่รักคู่นอนอะไรก็แล้วแต่ แต่ใครจะรู้บ้างว่าไอ้ที่มามากันเนี่ย ไอ้หมอนี่ก็จับฟาดหัวฟาดหางมาหมดแล้ว มีแต่เธอที่เป็นผู้หญิงที่โชคดีได้เขาไปครอบครอง และตอนนี้ไอ้หมอนี่มันก็ถอดเขี้ยวเล็บไปหมดแล้ว โดยเฉพาะเมื่อตอนที่พิงกี้รู้ตัวว่าท้อง และเธอรู้ตัวว่าท้องลูกสาวนั่นแหละ ไอ้จอมแสบ ถึงกับไว้หนวด เพราะกลัวว่าลูกสาวจะไปโดนเพลย์บอยแบบมัน ล้วงกินตับ เพราะกลัวว่าเวรกรรมจะมีจริง จบแล้วนะคะ เพลย์บอยหวงเมียนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขออภัยในการที่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะ ทำงานไปด้วยค่ะทุกคน หวังว่าจะไม่โกรธนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนถ้าอยากฟังนิยายแบบแนวครอบครัวแนวรักอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ช่องอนัตตานิยายเสียงสตอรี่เนาะ ก็ไปกดหาหากันได้ แค่ search คำว่าอนัตตานิยายเสียงก็เจอแล้วค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็เจอนะคะ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ